ตัดทางคือตัดด้วยกันเดินนะครับ pc 200รุ่น 7นะครับ ครับวันนี้มาอยู่กับช่องโจ สายดันนะครับ วันนี้พามาดูตัดทางไปนะครับ ตัดทาง 50 ล้อขึ้นบ่อได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศบนบ่อทางขึ้นใหม่นะครับ ตัดทางคือตัดด้วยกันเดินนะครับ pc 200รุ่น 7นะครับ เอา วันหายไปแล้วนะครับหนึ่งซี่ครับ นี่ครับบรรยากาศบนบ่อครับ ตัดขึ้นทางด้านบนฝั่งที่เห็นสีขาวๆนะครับก็มุมไกลนู้นนะครับ ตัดขึ้นฝั่งนี้นะครับพออ้อมขึ้นไปนะครับ โอ้ไม่ออกเลยนะครับ200รุ่น 7วันนี้แน่นยินแล้วนะครับ แกล้งไม่แกล้งเลยนะควันขึ้นเลยเราดู วันตอนนี้เลือดซี่เลยครับเลือดซี่แล้ว หายไปแล้วกันหนึ่ง ตรงนี้น่าจะเป็นนออินเลยนะครับตรงนั้น ไม่รู้ออกหรือไม่ตัวนี้ เดินลงไปแล้วเดินไปลงไปตักไอ้ยินนะ10 โลแล้วนะครับ10 โลปากลาวเลยกันหนึ่ง6 โลกันหนึ่งกันนะครับ อันนี้ว่าเวลาตัดเดินนะครับยามว่างขึ้นมาตัดเดินเวลาไม่รถนะครับ มีรถกันลงไปตักกันต่อ นี่นะครับหินบ่อละหินดำนะครับบ่อนี้อยู่บ่อถุงจะน้อมนะครับ ยังกันลุยเลยนะครับถ้าใครมาติดต่อได้มาติดต่อได้เลยนะครับบ่ออยู่ถุงจะน้อมครับ อามร้อยครับยินนี้ครับนี่ใกล้ป้าไปต้มดำด้นนะครับอามแกเดียวครับยินนี้ ยินดำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้เพียงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเราครับ ถ้าชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามช่องโจสายดันด้วยนะครับ ไปโอกาสหน้าเจอกันไหมนะครับขอบคุณครับ